กราบสบายดีสบายดีสวัสดีครับวันนี้นะครับผมเราจะมาพบกันกับผมอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับกับช่อง AYMN Media นะ วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับ ตำราเล่มนี้นะ ทำนายลายนิ้วมือ ทำนายลายมืออย่างง่ายๆนะรู้ดวงชะตาดีร้ายนี่กับปึ้มเล่มนี้เลยครับผม นี่ครับวันนี้นะเราจะมาเปิดคำทำนายนะครับจาก ล่วงรู้นะโชคชะตาอนาคตนะครับผม จากลิขิตนะบนลายมือเนื้อคู่ความลับนะอาชีพการงานเงินทองการเดินทางนะวาสนาความเจ็บป่วยโชคลาภอุบัติเหตุการแต่งงานโชคดีและข้อต่างๆนะค้นหาคำตอบได้ด้วยการอ่าน มือนะอ่านลายนิ้วมือนะจากตำราเล่มนี้นะ จะมีราคาก็ประมาณ99 บาทนะครับสามารถหาซื้อได้มาอ่านกันนะครับผมวันนี้นะเราจะมาทำความรู้จักกันเลยนะครับว่า เอาแบบสั้นๆนะสรุปใจความง่ายๆเลยก็คือ มือเนี่ยฮะลายนิ้วมือของแต่ละคนนี้นะครับมันสามารถบอกชะตาชีวิตของแต่ละคนได้เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังคร่าวๆเลยนะครับผม มาพบกันเลยครับ เส้นลายนิ้วมือนะของคนเรานั้นนะน่าอัศจรรย์มากเพราะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอในแต่ละช่วงอายุในขณะที่ลายนิ้วมือของคนเราจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยนี่คือเป็นข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งเลยนะครับผมหมายความว่าถึงเราจะ เติบโตเราจะอะไรก็แล้วแต่นะมีการทำงานหนักหนายังไงแล้วแต่ลายนิ้วมือของคนเรานะมันจะยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะก็คือมันจะบ่งบอกชะตาชีวิตของแต่ละคนได้นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยครับถ้าคุณลองเก็บตัวอย่างเส้นลายนิ้วมือของตัวเองไว้นะด้วยการถ่ายสำเนานะหรือทาหมึกที่ฝ่ามือแล้วพิมพ์ลงบนกระดาษขาวหลังจากนั้น 2-5 ปีผ่านไปลองมาตรวจดูนะจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงของเส้นและเครื่องหมายต่างๆนะถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม อันนี้ถือว่า เราจะมา นำการศึกษานะจากลายนิ้วมือนะเขาจะบอกเราไว้ว่า การอ่านลายนิ้วมือและนิ้วนี่นะครับนี่มันจะมีแบบนี้นะ แบบนี้นะทุกคนเห็นไหมครับนี่ทุกคนเห็นไหมทุกคนไหมนี่เห็นไหมครับ นี่นะเราก็จะมีเส้นลายนิ้วมือบอกเรานะว่าเราจะอ่านอย่างไรนะมันจะมีบอกนะ ก็คือเขาบอกว่าการอ่านลายนิ้วมือและนิ้วนี่ครับสมองและหัวใจนะมีความคิดและความรู้สึกอย่างไรก็จะแปลความหมายถ่ายทอดโดยแสดงออกในรูปทรงของมือแบบต่างๆรวมทั้ง รูปนิ้วและรายละเอียดโดยเฉพาะอีกมากมาย การอ่านคนจากมือและนิ้วทำให้เรารู้จักผู้อื่นได้มากแม้จะเพียงเพิ่งพบหน้ากันก็ตามนะครับเราจะสังเกตเห็นพวกหมอดูอะไรเขาจะดูจากลายนิ้วมือนะวันนี้เราจะมาดูกันด้วยตนเองได้เลยนะครับจากตำราเล่มนี้นะ แล้วก็ดวงชะตาของมือ6แบบนะ ในมือของคนเรานี่นะครับมันจะมีเส้นนะเส้นเขาเรียกว่าเส้นชะตานะเส้นดวงชะตาอยู่แบบ6แบบนะมันจะมีแบบต่างๆให้เราได้อ่านศึกษาไปเดี๋ยวผมจะสรุป คร่าวๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็สามารถอ่านได้นะครับทุกคน นะ นี่ถือว่าเป็นความรู้นะเป็นสิ่งที่เราสามารถอ่านจบเล่มนี้นะเราสามารถ ประเมิน แล้วก็ สามารถรู้ทุกคนได้เลยนะ ครับในปึ้มเล่มนี้นะครับตำราเล่มนี้มันจะมีบอกหมดเลยนะครับเกี่ยวกับ สีของมือนะครับสีของอุ้งมือนะนิ้วโป้นะแต่ละนิ้วนะการดูปลายนิ้วมือนะขนาดของอุ้งมือนะทุกอย่างนะครับจะรวมอยู่ใน ปึ้มเล่มนี้เลยนะครับมันจะมีการ บอกเกี่ยวกับเส้นหลักบนฝ่ามือนะจะเป็นเส้น ชีวิตนะเส้นสมองนะเส้นหัวใจแล้วก็เส้นวาสนา รวมอยู่ในตำราเล่มนี้ครบหมดเลยนะครับผมใครอยากรู้เกี่ยวกับ ชะตาชีวิตของตัวเองอย่าลืมนะหาซื้อปึ้มเล่มนี้ไปอ่านกันได้เลยนะครับผมเอาละครับวันนี้นะก็ได้สาระความรู้พอประมาณนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้วิดีโอนี้นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม วันนี้เราจะลากันไปกับตำราเล่มนี้นะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย